เก็บนกเรียบร้อยครับ เก็บบ้านเก็บซองเก็บนก เตรียมตัวไปร้อยเอ็ดเดินทางไปร้อยเอ็ดเฝ้าบ้านนะลูกเอ้ยบุญหลายเอาตอดกินไปเงี้ยลูก3 มื้อพ่ออยู่แล้ววะเงี้ยกับน้ำ ใส่ไว้ให้หลายอยู่ เจอหรือยังครับกุญแจ คนงามหากุญแจล็อกบ้าน <laughs> เข้าบ้านแล้วดำเอ้ย เข้าดีๆ รถพร้อม ครับ
เสียงแกเคยเบานี้ทั้งอัดทั้งอะไรอยู่คนเดียวเขาคงจะใครวะมานั่ง
ล้อหมุนครับผมเดินทาง
สนุกสนานเนาะเราว่า
วันนี้สารถีเปลี่ยนคนเป็นลูกคนหน่อยครับ ผู้นี้เง่าครับ <laughs> สูงกันหลาด
สูงเหมือนไฟ
ทั้งหลังแม่เขา
สูง สูงสูงได้ไหม
จากสูงเด็กคนข้างบ้าน <laughs> พ่อกับแม่กับผู้น้อยๆลูกมันทั้งใดคือสูงคักสูงแน่แต่ผู้นี้
ออกไปเลย
ตอนไหน
ไม่แบ็คจับแล้วแบ็คขับออกเลยเพราะว่ารู้แค่ว่าอะไรเลย
คือสังเกตไงใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพ่อชอบนั่งแล้วพ่อชอบให้แบ็คใส่เกียร์
นี่เลยรู้เนาะ
แวะมาร้านลูกไส้ก่อนครับร้านซามาสั่งงานลูกน้องก่อนละมั้ง
ว่าผมดูผมแดงขาวเอ้ยแดงดำเนี่ยเธอที่ส่งลูกค้าผมดำแดง
ใคร มั่งอยู่ร้าน
แดงเป็นราคาเปิดร้าน
ไม่เปิดล็อกให้เหรอเปิดแล้ว ไม่ลงไม่ลงเหรอคะ
โอ้ยจะลงอยู่แล้ว
ต้องเปิดให้อีกก็จะเป็นไร
ไม่อยาก
ร้านลูกไส้ครับ หลังมอขอร้านชานมเวิร์ดชาชา ดีครับ
อ๋อโอเคเรียบร้อยแล้ว
ดีครับ
ไปเหรอ
เอาเจ้าแก้ววะครับพี่น้อง ชานมเบิร์ดจะอร่อยครับ มีอยู่กี่จังหวัดนะแบ็คตอนนี้
ไม่ใช่ใคร
สารคามขอน
มีอยู่สารคามขอนแก่น บุรีรัมย์กำลังลง
ร้านเสร็จแล้วแต่ยังไม่เปิด
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนได้ครับพี่น้องครับอยู่หลังมอขออยู่หน้ามอแดงเพชรครับตรงข้ามเซเว่น ครับถึงแล้วครับร้อยเอ็ดถึงที่พักแล้ว โรงแรมอะไรนี่ เดอะเบส ถึงแล้วถึงแล้วโรงแรมเดอะเบส
เป็นนอก เป็นนอก งานเข้าห้อง เข้าห้อง
ผู้สาวส่วนเข้าห้องครับคนเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ครับเอาสัมภาระสิ่งของมาเก็บเรียบร้อยบัดนี้ก็มีตาติ ไปหาอิหยังใส่ท้องครับผม เริ่ม หิวแล้วครับ คุณหนึ่ง ว่าไงลูก ไปยัง
เป็นอะไร
จักแล้วแล้วแต่เจ้าลูกแล้วเจ้าลูกเจ้าภาพแล้ว ครับผมพี่น้อง ทำนี้ก่อนไปหายัง ใส่ทองกันนะครับผม ครับมื้อนี้พี่น้องกินร้านข้าวต้มแล้วครับผม อาหารจะมีกุ้ยช่ายขาวหมูกรอบแกงเลียงน้ำเลียบ ยำปลาสลิดครับผม เป็นแต่กินบ่ครับมาเด้อครับผมมากินข้าวแลงนำกัน ครับ อันนี้ก่อนครับผมขออนุญาต รับประทานอาหารก่อนครับ ครับรับจาก รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วกลับถึงที่พักก็จะได้พักผ่อนแล้วครับพี่น้องบัดนี้ แล้วขอบบุญขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับผมสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนครับ